闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相出して回る感情線、ざれ言などは吐き捨て受けた。まだ止めないで、まだ止めないで、誰よりもさとあまに生まれてこの存在も今はただ呪い呪わ。
รักลวงป่วนใจตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามโหดปิงก็แต่มาที่ฉากที่คนที่อยู่บนเพดานกันแล้วคุยกับฮอนดานะอ่ะจริงด้วยขอร้องแหละแค่อย่างหนึ่งได้ไหมคะก็แต่มาที่ฉากที่ฮอนดากำลังฟาดโซ่ไปที่พวกบริการนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าแย่จริงคุณหนูมาริกะนี่ต้องให้ดูแลอยู่เรื่อยเลยนะคะถ้าคุณหนูต้องการที่จะถูกพวกคุณอุจิโจราคุลักพาตัวขนาดนั้นแล้วก็ดิฉันจะช่วยเป็นกำลังให้คุณหนูเองทาจิบานะก็บอกเอ๊ะฮอนดาอีหยังวะแล้วก็บอกคุณฮอนดาจากนั้นทุกคนก็ตกใจนะจากนั้นบริการคนที่มีบาดแผลบนใบหน้าก็พูดขึ้นมาว่าบ้าชัดๆจะบอกว่าผู้สืบทอดชิโนบุหัวหน้าหน่วยที่สองคุ้มกันรับทรยศเจ้านายอย่างนั้นเลยเรื่องแบบนี้ใครจะไปยอมยกโทษให้วะฮอนดาก็พูดขึ้นมาก็คงไม่คิดจะให้ใครยกโทษให้อยู่แล้วนะคะฮอนดาก็บอกซึกุมิอย่างที่คุณพูดนั่นแหละดิฉันโกหกว่าทำงานโดยไม่มีความรู้สึกส่วนตัวกลับกันดิฉันน่ะทำงานด้วยความรู้สึกส่วนตัวเกือบทั้งนั้นขอร้องอะไรก็ต่างมาที่ฉากที่คนในเพดานนะคุยกับฮอนดะนะฮะถ้าอเมริกาตกที่นั่งลำบากขึ้นมาจริงๆแล้วก็ฉันอยากให้ช่วยเป็นกำลังให้เธอหน่อยแต่แน่นอนมันคงกลายเป็นการขัดคำสั่งของคุณแม่นะได้ไหมคำขอร้องนั้นดิฉันไม่จำเป็นต้องรับฟังค่ะฮอนดะได้พูดขึ้นเพราะดิฉันคิดจะทำแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วดิฉันสาบานว่าดิฉันจะจงรักภักดีต่อคุณหนูก็เลยคิดอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงกรุณาให้อภัยดิฉันที่เสียมารยาทเลยนะคะจากนั้นคนที่อยู่บนเพดานก็ยิ้มนะฮะแล้วก็บอกคุณฮอนดะมาริกาบอกว่าวันนี้ช็อกสุดก็เรื่องนี้แหละและนี่เธอใช่ฮอนดะแน่หรือทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่ฮอนดะบอกทำไมเลยฮอนดะก็บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหรอกค่ะดิฉันก็แค่ได้รับคำสั่งให้คอยรับใช้คุณหนูมาตั้งแต่เล็กและได้เฝ้ามองคุณหนูข้างๆเรื่อยมาดิฉันดูมาตลอดเลยว่าคุณหนูอ่ะช่างจริงจังใส่ซื่อและใช้ชีวิตอย่างงดงามกล้าเก่งขนาดไหนลองได้คุณหนูเป็นแบบนั้นทุกๆวันเป็นใครก็อยากเป็นกำลังให้ทางนั้นแหละค่ะดิฉันคอยคัดขัดหวังคุณหนูในแบบของดิฉันมาตลอดแต่ดิฉันจะเปลี่ยนวิธีไม่ว่าอย่างไงดิฉันก็จะทำให้คุณหนูหนีไปได้ค่ะคุณซุกุมิขอโทษเลยนะคะที่รบกวนคุณเยอะจะช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะซุกุมิก็ตอบกลับว่าด้วยความยินดีดีใจจริงๆที่ได้ฟังจากใจจริงของคุณสักทีฮอนดาบอกขอบคุณมากค่ะผู้บริการบอกชิไว้ให้สู้กับคุณฮอนดานี่นะโปจิกี้ได้พูดขึ้นนะจากนั้นคนที่อยู่บนเพดานก็บอกว่านี่นะพวกเราก็ อย่ามัวยืดยาดไม่ได้แล้วอิจิโจราคุมาเร็วพวกเราต้องเองก็ต้องรีบไปแล้ว ก็ตัดมาที่ฉากฮอนดะที่สู้ก่อนนะถ้างั้นรับมือจากนั้นพวกนั้นก็ใช้ก้าวพริบตาต่อสู้กันด้วยความงวงเงียมันๆนะฮะจิโตเกะก็ฉวยโอกาสนะมาลักพาตัวมาริกะออกไปนะมาริกะตอนตอนนั้นมันอันตราย มานี่เร็วจากนั้นแม่ของมาริกะก็พึมพำในใจกันมาว่าฮอนดะ แม้แต่เธอก็ด้วยเลยทำไมทำไมถึงมีแต่มาริกะด้วยความได้เปรียบของซึกุมิกับฮอนดะนะฮะผู้จิกกี้ก็เลยบอกว่าหน่อยเก่งชะมัด ถึงจะเป็นหัวหน้าหน่วยก็เถอะแต่แค่สองคนกลับรับมือพวกเราได้หมดนี้นะจากนั้นคนที่อยู่บนเวลาบอกคุณฮอนดะทางโน้นฮะช่วยพังกำแพงตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมคะซึกุมิบอกกำแพงจากนั้นฮอนดะก็ใช้โซ่ตวงนะ พุ่งไปหาที่กำแพงนะแล้วก็ทะลุไปเลยนะก็โผล่ไปที่เฮลิคอปเตอร์ที่มีบันไดอยู่นะแล้วแล้วราคุนะก็ไปอยู่ท้ายของบันไดนะจิโตเกะก็ได้ว่าตกใจบอกราคุซึกุมิบอกอ๋อเข้าใจแล้วแบบนี้นี่เองจะเปิดทางให้ทาจิบานะมาริกะแล้วนะคะช่วยหน่อยค่ะฮอนดะบอกรับทราบจากนั้นแม่ของ ของมาริกะก็ตะโกนว่าอย่าให้หนีไปได้เด็ดนะจะทำอะไรก็ได้แต่หยุดเธอไว้ซะฟูจิกิก็บอกท่านจิกะตะโกนค่ะจากนั้นแม่ของ มาริกะก็โมโหหนักมากทาจิบานะ ราคุก็บอกว่ามาถึงนี่ได้ไหมทาจิบานะก็ก็ตอบกลับไปว่า ค่ะจากนั้นมาริกะก็ถอดรองเท้านะแล้วก็พร้อมที่จะวิ่งนะไปหาราคุนะฟูจิกิก็บอกว่าเย่แล้วต้องหยุดไว้ให้ได้ จากนั้นทุกคนก็ฟักโซ่ออกมาทุกคนโจมตีพร้อมกันปิดทางหนีของคุณดูซะ ฟูจิกิฟักโซ่ออกมาพร้อมที่จะโจมตีมาริกะนะฮะซุกุมิบอกฮึจากนั้นราคุก็ตะโกนว่าทาจิบานะวิ่งต่อไปแบบนั้นแหละมาริกะจากนั้นจิโตเกะก็พอเป็นฐานให้ มาริกะได้เหยียบนะฮะเพื่อที่จะกระโดด landing ไปนะจิกกี้ของของท่านแม่มาริกะก็ตกใจฮะจากนั้นมาริกะก็กระโดดไปหาราคุนะฮะด้วยความมึนงงนะ พร้อมกับความพึมพำในใจของแม่ของมาริกะบอกว่าทำไมทำไมล่ะทำไมลูกถึงราคุก็ยังตะโกนว่าทาจิบานะ จากนั้นล่ะทาจิบานะมาริกะก็ตะโกนก็กระโดดไปหาราคุได้สำเร็จนะฮะ
君と夏の終わり、将来の夢、大きな希望を忘れない。じゅうねんごのはちがつまた出会えるの信じて。君が最後まで心。